ดีครับ ผมชื่อสถิตย์ กุมารนะฮะ เป็นประธานขององค์กร Ramakrishna Vedanta Association of Thailand นะฮะซึ่งที่เป็นองค์กรเกี่ยวเรื่องศาสนาในประเทศไทยนะฮะท่านศักดานี่กับผมเนี่ยได้พบกันหลายต่อหลายครั้งนะฮะแล้วทุกๆ ครั้งที่เราพบกันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบกันในช่วงที่เรามีการสนทนาระหว่างศาสนาหรือที่เราเรียกว่าไอ้เป็นการ Interfaith Dialogue ใน Interfaith Dialogue นี่นะท่านก็จะพูดในนามของศาสนาซิกข์นะผมก็จะพูดในนามของศาสนาฮินดู แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะหลังจากพูดแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยที่เราได้พูดกันนี่นะเมื่อประมาณปีที่แล้วที่จะเจอกันเนี่ยท่านก็เคยพูดอยู่บ่อยๆว่า ถ้าชาติหน้าชาติใดก็มีก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าจะเกิดใหม่เนี่ยผมขอให้ผมเกิดในประเทศนี้ในเมืองนี้ นอกเหนือจากนั้นนี่ท่านศักดานี่ผมคิดว่าได้ทำงานหลาย ๆ อย่างนี่นะในการพัฒนาสังคมเนี่ยโดยเฉพาะการที่ไปบริจาคให้กับองค์กรต่าง ๆ นะฮะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ หรือการกุศลทางด้านมนุษยธรรมก็ดีนะฮะท่านได้ทำมาตลอด แล้วก็ทุกคนก็เห็นท่านทำเรื่องนี้มานะฮะเมื่อใดก็ตามที่พบกันเนี่ยเราก็พบกันอย่างแบบเป็นเพื่อนฝูงนะฮะแล้วก็มีการคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆนี่นะซึ่งที่ในอดีตที่ท่านทำอะไรมาและปัจจุบันจะทำอะไรต่อไปนี่นะฮะก็มีการเล่าสู่กันฟังนะฮะถึงแม้เราอยู่ในต่างศาสนาก็ดี เราก็เหมือนกับเป็นพี่น้องเดียวกันนะฮะซึ่งที่เราก็พบกันมาอยู่ แล้วก็รู้จักกันมานะฮะในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าสมมติมีรายการที่จะปรึกษาหารือกันนี่นะเราก็ย่อมจะโทรคุยกันอยู่เรื่อยๆครับผมครับ